ข้าพเจ้าเอง
นี่เหรอแม่ทัพ
อ้าวแม่ทัพเจอพ่อทัพก็เป็นอะไรแล้วเป็นอะไรเป็นอะไร
ที่เมื่อกี้เจอกูไม่เห็นเป็นง่อยขนาดนี้เลย
เป็นอะไร
เอ้านี่ เป็นอะไรเนี่ย
ผมฉันไม่ได้เป็นอะไรนี่ไปคะ
ศัตรูมายืนตรงหน้าเราเข้มแข็งสิน้อง
เจ้าพี่
ทำไม
ทำเป็นสอนน้องเขาไปเถอะ แหมพอเห็นสุดที่รักหน่อยทำเป็นง่อยกินที่เห็นกูแล้วแม่งสู้ตาตั้ง นี่มันหลานกู
นี่
วิ่งจนหางจะโตไม่เข็ดเหรอฮะ
ป้าอยู่มาใหม่เลย
อยากจะรู้นักนะ ว่าที่ออกศึกออกทัพกันมาเนี่ย ลาลูกหรือว่าลาผัวกันหรือยังล่ะฮะแม่เอ๋ยแม่เอ๋ย
ฮุบตูดเอ้ยหุบฮะ
หุบหุบปากไปคะหุบปาก
แหมมึงเล่นต่ำจังเล่นตูด
หุบปาก มีตาหามีแววไหม ข้าพเจ้า เมืองนี้เป็นเมืองสตรี มีทั้งสวยและไม่สวย ฮะ แหวกแหวกแหวกมายืนข้างหน้าหน่อย
โอ้โห
เขาไม่เห็น
คนไหนกันที่เป็นทัพใหญ่ทัพเล็กแม่ทัพคนโตเป็นทัพคนเล็ก
ใช่ รู้หรือเปล่าที่จริงแล้วน่ะ
ใช่
ผู้หญิงเนี่ยไม่มีหน้าที่ทำศึก
อ่า
มีหน้าที่ทำกับข้าวในครัวหรือว่าดูแลผัวอยู่ที่บ้าน
ใช่ แล้วก็ผู้หญิงไม่มีหน้าที่ออกรบมีหน้าที่ออกลูกอย่างเดียว
ถูกต้อง
หยุดนะ ถึงแม้พวกเราจะเป็นสตรีแต่เราก็ไม่น้อยเนื้อกว่าผู้ชายเลยผู้ชายทำอะไรผู้
เดี๋ยวก่อน ก่อนจะฆ่า
เดี๋ยวขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง
เรียกเขาเรียก
ครับ
อีทีนี้ได้ยินติดหูแล้วบอกเรียกอาจารย์
เจ้าพี่ไปคะ
ว่า
เออเออ
น้อง
หม่อมหม่อมฉันกลัวไปคะ
เดี๋ยวก็ดีได้ ขอบคุณนะครับ
กลัวอะไรลูกมาถึงขนาดนี้แล้ว
ขอบคุณแม่นะ
แสงจันทร์
ไม่เป็นไรโลกอาจารย์ไม่เป็นไรมึงกับกูเนี่ยหุ่นขี้ผึ้ง
สารแหน่เชสองตัวสารแหน่
อ่ะกูว่าเดินกลับไปเลยอ่ะกูว่าเดินกลับไปเลย
น้องน้องปุ๋ยครับ
เห็นไหมอ่ะมึงว่าเอามึงไม่ต้องเข้าไปหรอก
เน่เน่เน่ต้องนางเอกเดี๋ยวเดี๋ยวกูประคองนางเอกไปก่อนเดินดีๆนะคะเดินดีๆนะคะ
เห็นไหม อ้าวมึงมึงว่าพี่ใจดีหรือใจดำอ่ะมึงว่า
ใจเย็นๆนะคะค่อยๆนะคะค่อยๆนะ
นะ
อ่ะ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 กูว่าเดินกลับไปเลย
ระวังระวัง เห็นไหมล่ะขอบคุณ
อ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะแล้วแล้วก็เดินกลับไปเลย กูบอกแล้วมึงกับกูหน้าอยู่พิพิธภัณฑ์นครชัยศรี
กูทำได้
มึงเล่าหรือไม่เลิกลา
ไม่ได้ตังค์ถ่ายรูปก็ยังดี
ทำได้นะ
แสงจันทร์
ในมือรับรางวัลแล้วใช่ไหม
ไม่
พวกเธอเนี่ย
แล้ว งานนี้
เตรียมตัวตายได้
จะต้องสู้เขา สู้ไหมน้อง
มาถึงไม่
เป็นอะไรกัน
สู้เลยเหรอ
มาเจอแม่ทัพสตรี ดูทำท่าทีท่าทาง
สู้ไปคะสู้ไปคะ
ทำไม
แม่เอวกลิว ผิวบางเธอไม่มีทางเทียบเท่า
เจ้าพี่
จะคิดมาเป็น ศัตรู เธอคง ไม่รู้ บ้างหรือ ทุกมุมเมืองเรื่องลือ
สีฟ้า
ได้ยินแค่ชื่อยังหนาว
ชิบหาย
นามยอดบุรุษ สุดที่รัก
ไอ้นี่เดี๋ยวตาย
ฝีมือ
ค่ะ
เขาหนัก ไม่เบา
ฉันไม่เชื่อหรอก
แอลมึงดูนายทัพกูสิวะ
จะมาสู้เราได้อย่างไร
เรามันเป็นผู้ชายสอง
โอ้
ฉันเคยได้ยินแต่กิตติศัพท์นี่หรือ แม่ทัพฟันเหล็ก
มันต้องอย่างนี้สิ
เออ
จะโกนหนวดให้โกน
เห็นเรื่องฟันเด็กมันพลาดเพื่อนก็มาจะผีพงผีผลัก
เคยเห็นแต่แม่ทัพกระดูกเหล็ก
อกผายได้ผึ่งไว้
นี่แม่ทัพฟันเหล็ก
อกผาย
ฟันเหล็กฟันเหล็ก
เข้มแข็ง
ไม่ใช่
กูฟันผลอ
นะมันต้องอย่างนั้นมันต้องให้ศัตรูสยบเรา
นี่ก็เรียกฟันผลอ
เราเป็นผู้
ฟันเหล็ก
เฮ้
หญิง
พูดให้มันดี
ทำไม
เป็นฟันเหล็กเขาดัดฟัน
เอาล้อนึกว่าใส่ฟันปลอม
เฮ้ยฟันเหล็กหรือฟันเด็กวะ
ที่ใส่
ฟันเด็กหรือฟันเหล็กวะ
นี่ ฟันเหล็ก
ฟันเหล็ก
กูนี่เป็นฟันเด็ก
แม้ขี้สงสัยจังเลยนะ
ไอ้นี่หูคิดไปเรื่องนั้นตลอด
มึงอะรอฟันหมดปากอย่างเดียว
ช่างสูงโปร่งตรงสเปคแถมเป็นพระเอกหน้าขาว
หน้าขาว
อย่ามาดูถูกลูกผู้หญิง
ใช่
ว่าอ้อย อิงอ่อนแอ เพราะยังไม่รู้ว่า ใครแพ้
ระวังตัวนะไอ้นี่มันเล่นทีเผลอ
จะไปโดนแพ้ ถูกเผา
ไม่ต้องมองก็รู้แล้ว
จงเตรียมอาวุธถ้าสุดที่รัก
ชิบหายเอามาใครมาเลย
จะสู้
อย่านะมึง
กันสักกี่สิ่ง
จัดการมาเลย
ไม่ว่า
ยิงจัดการมัน
จะฟัน หรือยิง
หน้าเหมือน
เจ้า เก่งจริงหรือเปล่า
เก่งจริงลองไหมล่ะ
สู้กันด้วยมีดหรือปืนแต่ สู้ อย่างอื่น
มองอะไรอ่ะ
ไม่เอา
แสงจันทร์
ไอเราก็นึกว่าจะสู้แบบนั้นแล้วนะน่ะ
องค์หญิงมาทางนี้ไหมคะเดี๋ยวโดนลม
อย่างนั้นแล้วก็
มา แน่นะใช่ไหม
ฉันแน่
ถ้าแน่นะเตรียมตัวตายคนแรกเลยแล้วกัน
คุณมั่นอย่าชักช้า ฆ่าไปหมด
ฆ่ามัน
แสงจันทร์
มึงจะยืนทำไมเนี่ยฮะ
หลอกไหม เดี๋ยวพี่เอง
จะพี่
หลอกไหม
ไม่เป็นไรหม่อมฉันสู้ไหวไหม
หลอกไหม
หม่อมฉันสู้ไหวไหม
เดี๋ยวพี่สู้เอง
สวยไหม เอ้า ไม่เป็นไรวะ
อ๋อโดนมีดบาดมือ
เป็นอะไรอ่ะ
เป่าเป่าให้หน่อยเป่าเนี่ย
องค์หญิง
มาดิพี่สู้เองนี่นี่
ของฉันเผลอไหมคะ
เดี๋ยวพี่สู้นี่ นี่น้องไป
มึง
ดูพี่ดูนี่เป็นตัวอย่างดูไว้นะ
พ่อมันมั้ง
ไปค่ะ
ไอ้การกำลัง
มันต้องมีลีลา
อีนี่เอามั่ง
ดูดูเจ้าพี่นี่เก่งจริงๆเลย
เจ้าพี่เป็นตัวอย่างเห็นไหมเจ้าพี่เข้มแข็งรู้จักล่อเป้าซะด้วย
เจ้าพี่ระวังนะไหมคะ
เอาเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเอา
ตายแล้ว
แสดงว่าดาบนี่
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
เอาเอาทำอะไรมันทำอะไร
แค่นิ้ว
พี่จ๋า
นิ้วนิ้วเอาเสื้อนิ้วอ๋อ
เจ้าพี่ เอาตัวเองเลย
ขอให้ได้แท้ลมเด็กเถอะนะ
โถเอ้ยเห็นพูดดีนะพอทำเข้าดูสิเจ้าพี่นี่ขายขี้หน้าจริงเลยจัดการ
เข้า
มา
ระวังตัวด้วยนะ
โอ้โหตา
รางวัลพระเอกที่งกอะ ฆ่ามันลุมมันไอ้คนนี้เอาให้ตาย
ลง
ทำไม ทำไม นี่ ยังเธอกับสุดที่รักหลานฉันน่ะมันไม่เหมาะเธอน่ะมันเจอฉัน
เกลียดขี้หน้าพี่นะ
แท้เด็กได้แท้เด็ก